สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Kru B Ampha อีกครั้ง ในห้องเรียนเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะคะ โดยในวันนี้เราจะแก้ปัญหากันจากสถานการณ์แล้วก็เกมที่ครูกำหนดให้นะคะ ตัวชี้วัดในวันนี้นะคะก็คือว 4.2 ป 6/1 หรือตัวชี้วัดที่1นะคะคือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแรกเลยคือจะให้นักเรียนช่วยครูตอบคำถามจากเกม แล้วก็สถานการณ์ที่ครูให้นะคะ หลังจากนั้นก็เราจะไปทำแบบทดสอบบน Google Form กันนะคะ เป็นการเก็บคะแนนนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะแล้วนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ กิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนช่วยครูหาเส้นทางเดิน ไปหาของ4อย่างให้ครูหน่อยค่ะนะคะ สิ่งแรกที่ครูจะให้นักเรียนไปช่วยคุณครูหาค่ะ คือครูต้องการหาถ้วยรางวัลค่ะ โอ้ยเส้นทางลายตาไปหมดเลย นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะว่าเราจะเดินไปหาถ้วยรางวัลได้อย่างไร นะคะ ได้คำตอบหรือยัง ได้คำตอบแล้วใช่ไหมอ้าวโอเคคำตอบแรกคือ หมายเลข1ค่ะ ใช่ไหมเรามาตรวจสอบคำตอบกันครูก็จะลากเส้นทางเดินนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปใช่หรือเปล่านะอ้าวถูกต้องค่ะ หมายเลข1นั่นเองไปหาถ้วยรางวัลถูกต้องค่ะต่อไปค่ะข้อที่2ค่ะ เราจะไปหาลูกฟุตบอลกันลูกฟุตบอลอยู่ไหนนะ นักเรียนช่วยสังเกตหน่อยค่ะเส้นทางไหนคะที่จะไปเดินหาลูกฟุตบอล มีหลายคนค่ะได้คำตอบแล้วถูกต้องค่ะหมายเลข3ถูกต้องเยี่ยมเลยจริงหรือเปล่ามาตรวจสอบกันหน่อยสิ เดินตามไป ใช่หรือเปล่านะ อ้าวสำเร็จค่ะถูกต้องเยี่ยมเลย ต่อไป จะไปหานกหวีดโอ้นกหวีดเหมือนจะอยู่ใกล้ เหมือนจะอยู่ใกล้เอ๊ะเส้นทางไหนคะ ได้คำตอบแล้วคือเส้นทางที่ 2 นั่นเอง ใช่หรือเปล่าครูโกหกไหมนะ เอาเดินตามไปสิคะ เดินตามไป ตามเส้นทาง ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อ้าว ถูกต้องค่ะ หมายเลข2นั่นเอง ไปหา นกหวีด สุดท้ายค่ะ เราจะต้องมีบัตรเข้าชมค่ะ บัตรเข้าชมอยู่ตรงไหน เราไปตามหาให้หน่อยสิคะ ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วครูได้แล้วคือหมายเลข 4 ถูกต้องค่ะเรามาลองเดินตามหมายเลข 4 กันหน่อยสิว่าไปหาบัตรชมภาพยนตร์ได้จริงหรือไม่ โอ้ เดินซิกแซกมากค่ะ ถึงแล้วเยี่ยมเลย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไป อ้าว เรามาช่วยคุณครูหาราคาของสินค้าให้หน่อยค่ะ ครูมีอุปกรณ์กีฬาอยู่ 3 ชนิดค่ะ คือรองเท้า นาฬิกาจับเวลา แล้วก็นกหวีดค่ะ แต่ละอันราคาเท่าไหร่นะ เรามาดูกันค่ะ ครูมีของแบบนี้ให้ข้อที่ 1 เราจะมาหาราคาของนกหวีดกันก่อนนะคะ นกหวีดราคาเท่าไหร่ไม่รู้ มีนกหวีดอยู่ 3 อันค่ะ รวมกันได้ 450 บาท นกหวีด 3 อันรวมกันแล้วได้ 450 แต่ละอันจะราคาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อ้าว เก่งมากค่ะ อันละ 150 หามาได้ยังไง ก็เอา 450 หารเท่าไหร่คะ หาร 3 ก็ได้เท่ากับ 150 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่านกหวีด 1 ตัวราคา 150 บาท ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นกหวีด 2 ตัวบวกกัน แล้วก็ไปบวกกับนาฬิกาจับเวลาได้ 500 บาท เรารู้ราคานกหวีดแล้วใช่ไหมคะ นกหวีดตัวละ 150 บาท 150 บาท 2 ตัวรวมกันได้เท่ากับ 300 บาท แล้ว ราคารวมกับนาฬิกาจับเวลา เท่ากับ 500 เพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่าไหร่ สรุปแล้วนาฬิกาจับเวลาเท่ากับ 200 บาท โอเค 200 บาทได้ราคาแล้ว เก่งมากๆ ต่อไปค่ะ ไปหาราคาของอะไรเป็นตัวสุดท้าย ราคาของรองเท้าค่ะ รองเท้า1คู่บวกกับนาฬิกาจับเวลาซึ่งมีราคาเท่าไหร่คะ 200 บวกกับนกหวีด1ตัวราคาเท่าไหร่ 150เราก็เมื่อเรารู้นะคะ เราก็เอาราคาของนาฬิกาจับเวลามาบวกกับนกหวีดก่อนได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 350 บาท เมื่อเรารู้ว่าตอนนี้ราคาของคือ 350 แต่เมื่อรวมกับรองเท้าแล้วมันได้ 650 ก็เอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน นี่คือวิธีการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นทราบหรือยังคะว่ารองเท้าราคาเท่าไหร่ เยี่ยมมาก 300 บาท ตอนนี้ทุกคนรู้ราคาแล้วนะ นกหวีดราคา 150 นาฬิกาจับเวลา 200 แล้วก็รองเท้าราคา 300 บาท อ้าว ต่อไปค่ะ โจทย์ของครู อ้าว ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนช่วยครูหาคำตอบหน่อยค่ะว่านกหวีด1ตัว นาฬิกาจับเวลา1อัน แล้วก็นกหวีดบวกนกหวีดอีก1ตัว ราคารวมกันเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ คำตอบคือเท่าไหร่คะ อ้าว 150 200 กับ 150 รวมกันได้ 500 บาทพอดี เก่งมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแทนที่นะคะ เมื่อเราได้แล้วว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ย อุปกรณ์แต่ละชนิดเนี่ยค่ะ ราคาเท่าไหร่ เราก็เอามาใส่ ต่อไป รองเท้า 2 คู่นะคะ รองเท้าเมื่อกี้นี้คู่ละเท่าไหร่คะ จำได้ไหม โอเค 300 บาท บวกกัน รองเท้า 2 คู่รวมกันได้เท่าไหร่แล้ว 600 บาท รวมกับนาฬิกาจับเวลา นาฬิกาจับเวลาราคาเท่าไหร่คะ 200 เพราะฉะนั้นในข้อนี้คำตอบก็คือ 800 เก่งมาก เยี่ยมไปเลย ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 รองเท้า 1 คู่ บวกนาฬิกาจับเวลา 2 อัน ราคาเท่าไหร่ อ้าว เราก็มาแทนค่าค่ะ 300 200 200 ได้เท่าไหร่คะ เป็น เป็น700 บาทเยี่ยมไปเลยนะคะอันนี้นักเรียนก็แทนค่านะคะเป็นวิธีการหาคำตอบทีละขั้นตอนนะคะเป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการหาคำตอบเยี่ยมไปเลยค่ะต่อไป อ้าวกิจกรรมต่อไปนี้คือครูมีร้านค้าขายอุปกรณ์กีฬาสินค้ากีฬาค่ะอยู่3ร้านแต่ละร้านเนี่ยค่ะจะมีราคาที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนดูนะร้านที่1มีกับ2 3เสื้อราคาร้านที่1 700ร้านที่2 600แล้วร้านที่3 800กางเกงค่ะร้านที่1 300ร้านที่2 200แล้วก็ร้านที่3 100ราคาต่างกันเลยเอารองเท้าค่ะร้านที่1 200 บาทต่อ1คู่ร้านที่2 400แล้วก็ร้านที่3 300 บาท ถุงเท้าร้านที่1 200ร้านที่2 100แต่ร้านที่3ให้ฟรีค่ะเมื่อซื้อรองเท้า อ่ะ ครูต้องการ นะคะครูต้องการซื้อชุดกีฬาให้ได้2ชุดค่ะโดยชุดกีฬาประกอบไปด้วยเสื้อกางเกงถุงเท้าแล้วก็รองเท้าค่ะแต่ครูมีงบประมาณให้ชุดละ 1,000 บาท นักเรียนช่วยครูหาคำตอบทีค่ะว่าเราจะซื้อเสื้อจากร้านไหนกางเกงจากร้านไหนแล้วก็ถุงเท้าและรองเท้าจากร้านไหนดี ให้ได้งบประมาณชุดละ 1,000 บาทโดยนะคะ นักเรียนอาจจะจับคู่ ชุดที่1นะคะซื้ออะไรจากร้านไหนเสื้อจากร้านไหนนะคะ กางเกงจากร้านไหนให้ได้ 1,000 บาทแล้วก็ชุดที่2จะซื้อเสื้อจากอันไหนกางเกงรองเท้าถุงเท้าจากร้านไหน ครูให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก น่าจะพอได้คำตอบแล้วเรามาดูเฉลยกัน นะคะอ้าวครูเฉลยไว้ให้แล้วนะคะ อ้าวนี่นะคะ ร้านที่1ชุดที่1ชุดที่1นะครูก็จับชุดแบบนี้ค่ะครูไปซื้อเสื้อร้านที่2 600 บาท กางเกงจากร้านที่3 100 บาทรองเท้าจากร้านที่1 200 บาทแล้วก็ถุงเท้าจากร้านที่2 100 บาทรวมกันได้เท่าไหร่คะ รวมกัน 1,000 บาทพอดี ต่อไปชุดที่2ล่ะคะ ชุดที่2ครูก็จะไปซื้อเสื้อจากร้านที่2เสื้อจากร้านที่2นี่เขาถูกที่สุดเลย600บาทแล้วก็ไปซื้อกางเกงจากร้านที่3ค่ะ100บาทหลังจากนั้นค่ะไปซื้อรองเท้าจากร้านที่3 300บาท แล้วถุงเท้าล่ะเอ้าก็ถุงเท้าเราได้ฟรีเมื่อเราซื้อรองเท้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยรวมกันได้เท่ากับ 1,000 บาทพอดีเลยนะคะได้2ชุดพอดีนะคะในราคาชุดละ 1,000 บาทอันนี้คือเราจะต้องมาพิจารณานะคะเราก็ต้องมาพิจารณาว่า สินค้าแต่ละร้านเนี่ยราคามีความแตกต่างกันไหมนะคะด้วยงบประมาณที่กำหนดนั่นก็คือเงื่อนไข นะคะอ่ะโอเคต่อไปค่ะ อ้าวกิจกรรมนี้ ครูเรียงรองเท้าไว้ค่ะ เรียงรองเท้าเป็นลำดับเอาไว้ให้นะคะ แต่อันนี้มันหายไปแล้วอันนี้มันก็เป็นสีฟ้าต่อแล้วอันนี้มันก็หายไปอีก ครูอยากทราบว่าที่เขาหายไป2คู่นั้นเป็นสีอะไรคะนักเรียน ได้คำตอบหรือยังนะคะโจทย์แรกนะคะ ครูต้องการเรียงรองเท้าไปเรื่อยๆค่ะ เขียวน้ำเงินม่วงเหลือง รองเท้าที่หายไปคู่ที่1คืออะไรเอ่ยสีอะไรคะ สี เขียวถูกต้อง อ้าวแล้วคู่ ที่หายไปคู่ที่2คือสี ม่วง เก่งมากนักเรียนเก่งมากค่ะเพราะว่าเขาเรียงเขียวฟ้าม่วงแล้วก็เหลืองเพราะฉะนั้นที่หายไปก็จะเป็นเขียวนะคะแล้วก็เรียงฟ้า ม่วงต่อไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วโจทย์ที่2ค่ะ ถ้าต้องการเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเป็น12คู่ ครูอยากรู้จังเลยว่าคู่ที่12จะเป็นสีอะไร คู่ที่12จะเป็นสีอะไรนักเรียนตอบครูได้ไหมคะ คู่ที่12จะเป็นสี เหลืองถูกต้องค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเขาเรียงทีละสีค่ะ1 2 3 4 4 2 8พอคู่ที่8ก็จะเป็นตกสี เหลือง4 3 12คู่ที่12ก็จะตกสี เหลืองเช่นกันอ้าวโอเค คิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ และเป็นข้อที่3ถ้าต้องการเรียงต่อกันเรื่อยๆจนถึงคู่ที่17 อยากทราบว่าคู่ที่ 17 จะสีอะไรคะ คิดได้ไหมคะ เมื่อกี้เราได้ 12 แล้วใช่ไหมคะ 13 14 15 15 นี่สีอะไร สีม่วง 16 สีอะไรคะ สีเหลือง เพราะฉะนั้นคู่ที่ 17 ก็จะตรงกับสีเขียว ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คู่ที่ 17 เป็นสีเขียวแล้ว อ้าว เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ค่ะ ถ้าเป็นคู่ที่ 23 นะคะ จะเป็นสีอะไร นักเรียนก็เช็คต่อค่ะ 7 18 19 20 21 22 23 23 นี่คือสีอะไรคะนักเรียน สีม่วง ถูกต้อง เยี่ยมไปเลยค่ะ อยากให้ตบมือดังๆให้กับตัวเองจังเลย โอเค ต่อไปนะคะ ครูอยากทราบว่าลูกฟุตบอล ตอนนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักนะคะ ลูกฟุตบอล ครูอยากรู้ว่าครูมีลูกฟุตบอลอยู่ 4 ลูกนะคะ ลูกไหนจะมีน้ำหนักมากที่สุด เราจะหาคำตอบได้ยังไงดี เราเคยเรียนกันมาแล้ว ครูเคยอธิบายค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะตรวจสอบน้ำหนักของสิ่งของที่มีลักษณะแล้วก็ขนาดเท่าๆกันเลย เราจะทำยังไงคะ เราไปใช้ตาชั่ง2แขนค่ะ ไปชั่ง ทีนี้เราจะชั่งทีละข้างละ2ลูกเลยนะคะ แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าข้างไหนหนักกว่าหรือเบากว่า เมื่อเราเอาขึ้นตาชั่งแล้ว ปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกที่มีน้ำหนักนะคะ คือลูกไหนคะ ลูกที่1กับ2 อ้าว 1กับ2 เพราะว่าลูกที่มีน้ำหนักกว่าเขาจะกดทับลงมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกที่เบากว่าคือลูกที่3กับลูกที่4 ฉะนั้นเอาออกก่อน แต่เราจะหาเพียงลูกเดียวค่ะ ว่าลูกไหนจะหนักที่สุด เมื่อเอา3กับ4ออกไปก็จะเหลือลูกบอลกี่ลูกคะ 2 ลูก เอามาชั่งข้างละ1ลูก แล้วผลปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะ ปึ้ง นักเรียนตอบครูได้ไหม สรุปแล้วลูกฟุตบอลลูกไหนหนักที่สุดคะ ถูกต้อง ลูกบอลลูกที่2หนักที่สุดเก่งมากนะคะ เยี่ยมไปเลย นะคะ อันนี้เป็นการหาคำตอบต่อไป กิจกรรม สุดท้ายแล้ว ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะดูแผนที่นะคะการไป เดินเที่ยวชมสนามกีฬานะคะ ครูสถานการณ์นี้คือต้องการเดินไปสนาม A B A C แล้วก็ D ครูอยากทราบว่าใช้เวลาเยี่ยมชมกี่นาที นักเรียนดูนะคะ A นี่คือสนาม A ค่ะใช้เวลาในการเยี่ยมชมกี่นาทีเวลาเยี่ยมชมอยู่ตรงไหน โอเคอยู่ตรงนี้ค่ะ สนาม A ใช้เวลาเยี่ยมชมกี่นาทีคะ20นาทีอ้าวแล้วถ้าเป็น C ล่ะคะ C อยู่นี่ค่ะใช้เวลาเยี่ยมชมกี่นาที20นาที สุดท้ายค่ะ D อยู่ตรงไหน D อยู่นี่ค่ะใช้เวลาเยี่ยมชมทั้งหมดกี่นาที15นาที อ้าวสรุปแล้ว เราไปเยี่ยมสนาม A C และ D ใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมชมทั้ง3ที่กี่นาทีคะ ก็เอาอะไรมาทำรายการ20คือ A C ก็คือ20แล้วก็ D กี่นาที15นาทีรวมกันได้เท่ากับ55นาทีโอเคได้คำตอบว่าเป็น55เก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะ จะไปสนาม A D C ค่ะแต่ละสนามใช้เวลาเดินทาง กี่นาที นี่ค่ะ เรายืนอยู่ตรงจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นถามว่าจะเดินจากสนามจากจุดเริ่มต้นไปที่สนาม A ใช้เวลากี่นาทีคะ เดินตรงไปเลยค่ะใช้เวลา20นาทีสำหรับการเดินไปถึงสนาม A นะคะจาก A ครูจะไป D ค่ะจากจุด A ตรงนี้ ไปหาที่ D ค่ะไปสนาม D ก็เดินตรงไป ใช้เวลาเท่าไหร่คะ25นาที แล้วก็จาก D ไปที่สนาม C ค่ะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด15นาที แล้วสรุป ถ้าถามว่า เดินทางจาก A ไป D ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไป A ไป D และไป C รวมกันทั้งหมดกี่นาที นักเรียนก็เอา20บวกกับ25แล้วก็บวกกับ15รวมกันได้เท่าไหร่ อ้าวทดค่ะ2 4 5 60นาทีคำตอบคือ60นาทีเก่งมาก นะคะ สุดท้าย เราจะเดินทางไปที่สนาม X F นะคะ F ใช้เวลาน้อยที่สุด เราจะไปเส้นทางไหน เพราะฉะนั้นค่ะ นักเรียนจะต้องคำนวณจากจุดเริ่มต้นค่ะ ไปหา F จะเดินทางไปทางไหนผ่านจุดไหนบ้าง แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ เรามาลองดูกันเนาะสมมุติครูจะเดินไปทาง A ไปทาง A ตรงนี้ใช้ 20 นะคะ จาก 20 จาก A ไป B ก็อีก 20 นะคะ เป็นเท่าไหร่แล้ว 40 แล้วก็จาก B ไปที่ F นะคะ ถ้ามาเส้นทางนี้นะคะ ก็ 20 20 รวมกับ 60 นะคะ ก็เท่ากับ 100 นะคะ ผ่าน A B แล้วไปถึง F ก็ใช้ 100 นาที ลองเส้นทางที่ 2 ค่ะ จากไป A ค่ะ 20 ไป เอาครูเอาสั้นๆเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องคิดใช้เวลานาน เดี๋ยวครูลองเนาะ จากจุดเริ่มต้นไปที่ D 25 D ไป C ค่ะ อีก 15 แล้วก็ C ไป F อีก 50 ก็คือเอา 25 บวก 15 บวก 50 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 90 นาที 90 นาที อ้าว ลองเส้นทางสุดท้ายค่ะ จุดเริ่มต้นมา D นะคะ เสร็จแล้วก็ไป E นะคะ มาเส้น E นะคะ ก็คือเอา 25 บวก 50 แล้วก็บวก 30 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 80 105 นาที เพราะฉะนั้นไปเส้นทางไหนใกล้ที่สุดคะนักเรียน ก็คือไปเส้นทาง D C แล้วก็ F โอเค ได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมโอเค ไม่ยากเลยนะคะ จากสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้เนี่ยค่ะ นักเรียนจะหาคำตอบได้ก็ต้องหา ก็คือนักเรียนต้องใช้เหตุผลนะคะ หาคำตอบ แก้สถานการณ์ทีละข้อดูตามเงื่อนไข ว่าเงื่อนไขหรือสถานการณ์นั้นต้องการอะไรแล้วก็แก้ปัญหานะคะ แล้วถึงจะได้คำตอบ เพราะฉะนั้น หลังจากจบจากคลิปนี้แล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อเก็บคะแนนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เรื่องใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเรื่องต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไร วันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย